สวัสดีครับ พบกับ iSalaryman นะครับ ช่วงนี้อาจจะห่างหายไปนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดู most active กันดีกว่านะครับ ของวันที่ 6 กรกฎาคมนะครับ 2020 นะฮะ มาดูตัวแรก STGT เป็นไงฮะ ตั้งแต่เข้าตลาดมานี่ร้อนแรงมากเลยนะครับ ถ้าสังเกตเนี่ย วันนี้ 14 ฮะทำไฮสูงสุดที่ 89.75 เกือบจะ 100 แล้วนะฮะ แต่ 2 วันอ้าวล่วงมาแล้วนะครับ ถ้ามองแบบนี้อ่ะเราสามารถเข้าไปดู Time Frame 60 เห็นอะไรบ้าง ตึ๊บ นี่ เราอาจจะเห็น เนี่ยฮะ แนวรับ นะครับ อยู่บริเวณนี้ กรอบ แนวต้านล่ะ ก็ไฮมันฮะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ ดู โอเคไหม ได้ไหม นะครับ เพราะฉะนั้นกรอบของ STGT ประมาณนี้ครับ ถ้ายืนนะครับ เนี่ยตอนนี้ 81 นะครับ แนวรับจะอยู่แถว 78.2 นะครับ 78.2 โอเค เดี๋ยวดูตัวต่อไปกัน ปึง PTL นี่คือภาพ Time Frame 60 กลับไปดู Time Frame Day สินี่นะครับ Time Frame Day เหมือนมันชนเนาะเห็นไหมฮะ เหมือนจะชนแนวต้านลองดู Time Frame 60 ซิดูง่ายไหมโอ้โห ก็จะเห็นว่าเนี่ยฮะ 1 2 3มันจะมาอยู่แถวๆนี้ บริเวณนี้น่าจะสัมผัสเยอะ หรือจะเอาแท่งแดงนี้ก็ได้สุดท้ายเนี่ยนะครับ ขยับมานิดหนึ่ง อันนี้ถ้าจะเป็นไฮเดิมก็จะอยู่นี้ นะครับ ก็คือชนน่ะนะครับ จะชนแล้วยังไงกระแทกจะกระแทกแนวต้านขึ้นไปได้ไหมนะครับอ้าวแล้วถ้าสมมติว่ามันลงมาล่ะ วางแนวรับไว้ตรงไหนดี บริเวณนี้ก็ได้ครับ หรือจะยกนี้ขึ้น ก็ได้เช่นกันนะครับ ผมว่าตีกรอบแถวนี้ไว้ก่อน นะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับ PTL ตัวถัดไปครับตัวที่ 3 CPF วันนี้ลงฮะ กลายเป็นว่าเมื่อวันก่อนทำไฮไว้ ไหนดู time frame 60 ซิโอ้ นะครับ ก็ยังดูสวยอยู่ ปึ้งเอางี้ก่อน นะครับ เหมือนยังคาเหมือนยังจะยืนอ่ะนะครับก็ดูซิจะยืนเหนือ 33.8 ได้ไหม นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับ CPF ตัวถัดไปครับตัวที่ 4 PTT PTT เป็นไงฮะโอ้ตั้งแต่ช่วงนั้นเราดูกันเนี่ยมันก็ยังออกข้างอยู่นะ ออกข้างอยู่แต่ดูดีตรงที่ว่ามันก็ไม่ได้ทำโลเตี้ยลงอ่ะมันค่อยๆกระดึบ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 ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามาดู time frame 60 พอจะตีเส้นอะไรได้ไหม จังหวะนี้ก็พอมองกรอบได้อยู่ นะฮะ พอมองกรอบได้อยู่ ปุ๊บ จากแนวต้านเป็นแนวรับอะไรก็ว่าไปแถวนี้นะครับ วิ่งประมาณนี้ตีเส้นกึ่งกลางได้ด้วยนี่แถวนี้ เห็นไหมฮะ และถ้าสมมุติว่าคุณย้อนอดีตกลับไป นี่ เห็นไหม นี่ ชนพอดีตรงนี้ก็ชนเหมือนกันนี่แนวต้านส่วนนี้แนวรับนะครับ แต่นี่ชนไม่ผ่านด้วยนะครับเดี๋ยวจะลงมาแนวรับอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้สำหรับ PTT ตัวถัดไปครับ ตัวถัดไป CPO ดู Time Frame Day เป็นไงโอ้สารวันเตี้ยลงอีกแล้วเหรอ คราวนี้สิจุดที่ต้องดูคือ มันจะลงมาแนวรับบริเวณไหน นะครับ มันจะลงมาแนวรับบริเวณไหนอ๋อกราฟไปไหน ลองตีกันก่อนถ้าสมมุติว่าแถวนี้มองเป็นแนวรับเหรอ ชำเลืองอดีตซิได้ไหมโอ้แถวนี้ก็พอไหวอยู่ นะครับ เคยเป็นแนวต้านด้วยนะครับ เส้นนี้ก็ถือว่ามีนัยสำคัญอยู่เพราะฉะนั้นลุ้นฮะลุ้นครับ กลับตัวขึ้นมานะครับกลับตัวขึ้นมา กรอบใหญ่ๆตรงนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ช็อตนี้ก็เอาให้ผ่านก่อน นะเห็นไหมฮะช็อตนี้เอาให้ผ่านก่อนแล้วค่อยไป step นี้ นะครับสำหรับ CPO ตัวถัดไปครับตัวที่ 6 OSP วันนี้แดง โอ้มันใส่โค้งเลยเหรอนะครับ ถ้าดู time frame day ตีได้ไหมตรง time frame day นี้ก็โอเคนะ ตีได้อยู่นะครับ จะสังเกตเห็นว่าเฮ้ย โอ้แถวนี้แนวต้านแน่นอนชัวร์ 100% นะครับ แต่ไอ้แท่ง ล่าสุดเนี่ยสิมันทำเหมือนโดจิอ่ะมันเหมือนจะไปแค่นี้เลย นะครับเหมือนจะไปแค่นี้เลย แต่ไม่เป็นไรเราดูตอนเช้าอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าตอนเช้าเปิดมาต่ำกว่าราคาปิด 40.75 อ่ะก็มาเจอกันที่แนวรับแล้วกัน นะครับ แนวต้านไว้ทดสอบที่ 43.2 อ่ะ 43.3 43.4 อะไรก็ว่าไปสำหรับ OSP นะครับ ตัวถัดไปฮะตัวที่ 7 DTAC โอ้วันนี้ขึ้นก็จริงนะ ขึ้นก็จริงแต่ ปิดลงมานี่ นะครับ3975เป็นแท่งแดงเลย เป็นแนวรับได้ไหมฮะ ได้อยู่นะตรงเนี้ยนะ แนวต้าน เอาช็อตนี้ ถ้าเลือกช็อตนี้อะ ดูนี้น่าจะดีกว่า นะครับ DTAC ประมาณนี้ครับตัวถัดไปครับตัวที่ 8 ตัวที่ 8 คือ Advance โอ้เดี๋ยวจะมาครบไหม นะครับ Advance โลมันต่ำนิดนึงขอปรับนะกันจะได้เท่ากันนี้ แนวต้านล่ะ บืด บืด ก็ดูมีนัยยะอยู่เห็นไหม เนาะพอได้อยู่ ก็วิ่งประมาณนี้ครับสำหรับ Advance นะครับตัวถัดไปตัวที่ 9 EA โอ้เป็นหัวอะไรเนี่ย เป็นหัวมังกรเลยไหม <laughs> ดูแนวต้านสิเรามียอดเดิมอยู่เนี่ยแถวๆเนี้ยก็ใช้ได้อยู่ นะครับ ก็ใช้ได้อยู่ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะฮะ เอาไม่ติด เห็นไหมเนี่ยแนวต้านนะครับ นี่ก็ต้าน นี่เป็นแนวรับนะครับ โอ้แต่อันนี้อดีต 2018 อ๋อ มันเหมือนขึ้นมาแล้วก็ลงต่อเนาะ โอเค ก็หวังว่ารอบนี้จะทะลุขึ้นได้นะฮะ หวังว่าเป็นเช่นนั้นนะครับ ถามว่าถ้าสมมุติว่า มันไม่ไปละแล้วลงมาถึงระดับไหน ก็เป็นระดับแถวนี้ฮะ นะครับ ประมาณนี้ EA ตัวที่ 10 ครับ STA อ้าว ตัวแม่มาอยู่ตรงนี้นี่เอง เริ่มแผ่วนะ เริ่มแผ่วนะครับ เริ่มแผ่วละ แนวต้าน แล้วก็พบกันครึ่งทาง ประมาณนี้นะครับสำหรับ STA ตัวอื่นเดี๋ยวลองดูรีวิวเล่นๆอ๋อ อยู่ในกรอบ AOT ล่ะ กำลังจะงัดขึ้นไหม PTTEP อะ ไซเวย์ ออกข้าง K Bank PTTGC KTC เอ้ย กลุ่มธนาคารนั้นเลย GPSC J มาแล้วก็ Top ทรงพลังงานนี้คล้ายๆกันเลยเนาะนะครับ มา ก็ประมาณนี้นะฮะรีวิวเป็นคลิปสั้นๆสามารถดูย้อนหลังได้ครับไม่มีลบนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ